หายหน้าหายตาไปนานคิดถึงสาริกาไหมครับ ดึกแล้วได้เวลาออกจากป่ามาหาของกิน โครงการชิมไปทุกสวนยังมีอยู่จริงๆ สำหรับพ่อพลายตัวนี้ พลายสาริกาของพี่ป๊อปและก็ของทุกคน สาไปสวนไหนสวนนั้นเหมือนถูกหวย อาจจะต้องเกาหัวหน่อยนะ ถูกหวยแต่ไม่ได้ตังค์ ที่ช้ำคือต้องเสียตังค์ให้เจ้าของสวนด้วยนี่สิ กล้วยเพียบเลยพี่ๆ กินอย่างอิ่มหมีพีมัน กินทิ้งกินขว้าง สบายเขาเลยล่ะ พี่ๆทีมผู้พิทักษ์จากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สิบสี่ วังรี พยายามเจรจาออกจากสวนเขาเถอะ พอแล้วสาริกาให้กลับป่าได้แล้ว
อิ่มยังอิ่มแล้วกลับบ้านเร็วขึ้นเขาเร็ว พ่อ กลับเถอะพ่อ ไม่เอาไม่เอา
ฟังที่ไหนล่ะครับ สาฟังคนเดียวก็คือพี่ป๊อปที่สาไม่ได้เจอมาหลายวัน แค่ได้ยินเสียงป๊อป พลายสาลิกาผู้น่าเกรงขาม ก็กลายเป็นหมาน้อยผู้ไร้เดียงสาทันที <laughs> ผมแซวครับ ไม่ขนาดนั้นนะครับ แค่อยากบอกว่าสาพร้อมเจรจาถ้ามีพี่ป๊อปของเขานะครับสาลิกาใช้เวลาที่สวนนี้อยู่นานพอสมควรเลยครับ แวะกินแวะชิม สบายเขาจริงๆ แต่เดากันเอานะครับว่าจะหมดทุกต้นไหม เรื่องค่าเสียหายยังไม่เจรจากันครับ ขอขอบคุณลุงหมูและพี่ๆเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สิบสี่ วังรีนะครับ ที่อารักขาดูแลสาลิกาจนกลับป่าครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ